อีซูซุ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณผู้ชมคะ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆทุกวันนี้ช่างใกล้ตัวพวกเราเหลือเกิน โดยเฉพาะโรคมะเร็งเต้านม ซึ่งเป็นโรคมะเร็งที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงไทยเป็นอันดับหนึ่ง ที่รายการว้าวแหวนแหวนได้คอยรณรงค์ช่วยเหลือ และนำเสนอเรื่องภัยจากโรคร้ายนี้มาอย่างต่อเนื่อง และวันนี้แหวนก็มีอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่ได้ดำเนินการช่วยเหลือหญิงไทยจากภัยโรคมะเร็งเต้านมมากว่า สิบ ปี อย่างโครงการวาโก้โบชมพู สู้มะเร็งเต้านม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ที่ปีนี้มาพร้อมกับโครงการพิเศษสุด นั่นก็คือโครงการแมมโมแกรมการกุศลเพื่อแม่ผู้ด้อยโอกาส เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในวโรกาสเดือนพระราชสมภพ และมีพระชนมายุครบ แปดสิบเอ็ด พรรษา โดยมีแนวคิดเพื่อให้แม่ผู้ด้อยโอกาสที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ได้รับการตรวจแมมโมแกรม เพื่อคัดกรองมะเร็งเต้านม และเสริมสร้างความมั่นใจ และห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านม พร้อมด้วยการเสวนากิจกรรม Wago Cares Your Breast Mammogram Save Your Life ซึ่งเป็นการบริการตรวจเอ็กซเรย์เต้านม เพื่อรณรงค์ให้ผู้หญิงไทยตรวจสุขภาพเต้านมอย่างสม่ำเสมอ
ความสำคัญของการตรวจแมมโมแกรมนะครับก็ แมมโมแกรมเนี่ยเป็นการตรวจหามะเร็งนะครับโดยเฉพาะที่เต้านมเนี่ยในระบบดิจิทัลที่มีความแม่นยำสูงนะครับคือจะตรวจพบเจอแม้ว่ามะเร็งนั้นจะเริ่มต้นเพียงแค่นิดเดียวก็ตามครับสำหรับการตรวจมะเร็งเต้านมเนี่ยนะครับเราแนะนำให้ท่านตรวจเป็นประจำนะครับแล้วมะเร็งเนี่ยถ้ายิ่งตรวจหาเร็วเท่าไหร่เนี่ยการโอกาสในการหายเนี่ยก็ยิ่งมีมากขึ้น
เพราะการเล็งเห็นถึงคุณภาพชีวิตของผู้หญิงแบบนี้เองค่ะ ที่ทำให้องค์กรระดับสากลอย่าง Enterprise Asia ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไร ได้มอบรางวัลความรับผิดชอบต่อสังคม ด้าน Health Promotion ระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปีนี้ให้กับทางวาโก้
ก็อยากจะฝากถึงสุภาพสตรีทุกๆคนนะคะที่เป็นผู้หญิงทุกคนเลยค่ะว่าในเรื่องราวของมะเร็งเต้านมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะการป้องกันที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งนะคะก็คือการตรวจเช็คนะคะเต้านมของเรานะคะเป็นประจำนะคะหลังจากการมีประจำเดือนก็ได้นะคะแต่ว่าที่สำคัญค่ะก็คือว่าต้องตรวจให้ถูกต้อง
เมื่อมีโครงการดีๆเพื่อผู้หญิงไทยแบบนี้ รายการว้าวแหวนแหวนขอเชียร์และสนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ
เหมือนเราอยู่ในบริเวณวัง
ใช่ไหมคะเจ้าพี่
ยังไงไม่รู้
เห็นความ
ที่เริ่มระลึกชาติได้แล้ว
เจ้าพี่เริ่มระลึกชาติได้แล้วเหรอคะ
<laughs> แน่นน่ะสิ
จริงหรือเปล่า
เออ แล้วทำไมหิที่มาทำไมถนนที่นี่จะต้องแบบเหมือนเป็นหินแกรนิตใหญ่ๆขรุขระ
สมัยก่อนเนี่ยเขาตั้งใจทำพื้นให้มันขรุขระเพราะเวลาใครเข้าประตูเมืองมาเนี่ยมันจะมีเสียงกึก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 
อืม อ๋อ เหมือนให้เรารู้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ่า เราจะได้รู้ว่ามีคนเข้ามาในเมืองนะอะไรแบบนี้
แล้วที่นี่แบบเท่มีสะพานไม้เป็นแบบระยะระยะ
สวยไหมคะ
นี่เราจะไปไหนกันจ๊ะ
เราจะมาปราสาทแมนดาเลย์จำลองกับท่าน
โอ้กระเจ้า เชิญเจ้า
โอ้ ว้าวแต่ละ
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเชิญครับระวังโดนแดดนะครับ
สวยงามอย่างที่เจ้าพ่อว่าไว้จริงๆขอบพระคุณค่ะ
เอ๊ะใครเป็นเจ้าใครเป็นนายนะเนี่ยงงแล้วเนี่ย
ตามมาเร็วๆสิ
นี่เราอยู่พม่ากันหรือน้อง
แหมเจ้าพี่ก็เดี๋ยวน้องจะอธิบายฟังนะคะเราอะยังอยู่กันที่ล้านนาอยู่ที่เชียงใหม่อยู่
ครับผม
ใช่แล้วแต่ว่าสถาปัตยกรรมที่เห็นเนี่ยนะคะเดี๋ยวน้องจะต้องขอเท้าความอดีตสักเล็กน้อยเพราะว่าพระยาเมงรายเมื่อเจ็ดร้อยปีที่แล้วได้รวมอาณาจักรล้านนาเข้าไว้ด้วยกันแต่หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์ลงเนี่ยนะคะก็เกิดความระส่ำระสายในแผ่นดินแล้วโดนพม่ายึดครองไปตั้งสองร้อยปี
อืมจริงๆแล้วล้านนาเป็นของพม่าด้วยถึงสองร้อยปีเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะโดน
แล้วรวมแล้วแล้วล้านนามาเป็นของของคนไทยได้ยังไงอ่ะ
อ๋อมีเหตุหลังจากนั้นค่ะเพราะหลังจากที่
คุณน้องรู้อีกเหรอครับผม
แหมท่านพ่อก็ต้องให้แบบว่าหญิงศึกษาข้อมูลก่อนที่จะมาเจอเจ้าใช่ไหมล่ะคะ
โอเคโอเค
ถึงรัชสมัยของพระเจ้ากวิละนะคะเจ้าพี่
อืม
ก็มาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าตากของเราให้ช่วยขับไล่พม่าออกไป
อ๋อ
ก็พม่าก็ออกไปแป๊บหนึ่งแต่ว่ากลับมาใหม่ค่ะเพราะว่าในช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่ห้านะคะตอนช่วงนั้นเนี่ยประเทศอังกฤษประเทศฝรั่งเศสก็มาล่าอาณานิคมใน Southeast Asia ใช่ไหม
อืม
คะ
Oh yeah baby
yes ค่ะแล้วก็ มะเร็งล้านนา
เดี๋ยวเดี๋ยวสมัยนั้นเขามีภาษาอังกฤษแล้วเหรอครับอ๋อเริ่มมีอังกฤษเข้ามาอ๋อโอเคโอเค
อ๋อมี ใช่เพราะว่าอังกฤษเข้ามาใช่ไหมคะชาวไทยก็จะต้องแบบว่าอัปเกรดพูดแบบ English French ได้หมดเลยอะไรแบบเนี้ยตะละลายแย่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางอังกฤษก็เลยให้พม่าซึ่งตอนนั้นพม่าเนี่ยก็เป็นอาณานิคมอังกฤษไปแล้วก็เลยพม่าแทรกซึมเข้ามาในประเทศในในแถบดินแดนล้านนาแบบว่ามาทำงานมาทำ
เข้ามาสมัยนั้น เอาเย่ เบบี้ ตะละลาตะละลา ฮะ อืม
business อะไรอย่างงู้นอย่างนี้
เพื่อที่จะเอาเมือง
ใช่ก็ตอนช่วงนั้นเนี่ยสถาปัตยกรรมก็เริ่มกลายจะไปเป็นพม่าอีกเพราะว่ามีพม่าเข้ามาเยอะมากเขาเล่ากันด้วยนะคะเจ้าพี่ขาว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยเพราะว่าอังกฤษก็อยากได้ดินแดนล้านนามากเพราะดินแดนล้านนาเนี่ยอุดมสมบูรณ์สวยงามทุกอย่าง
อ๋ออืม ฮะ
จะขอเรียนเชิญพระเจ้าดารารัศมีไปเป็นพระธิดาบุญธรรมของพระราชินีวิกตอเรียแต่ว่าทางพระเจ้าดารารัศมีเนี่ยปฏิเสธ
ปุ๊บกลายล้านนาปุ๊บก็ต้อง อ๋อถ้าไปเป็น
พระธิดาบุญธรรมก็จะต้องกลายเป็นของอังกฤษ
เอาแล้วยังไงอย่างนี้ก็ต้องกลับมาเป็นเมืองขึ้นของพม่าอีกครั้งถ้าเอ่อถ้าประเทศอังกฤษเนี่ยเข้ามาครองล้านนาเหรอ
อ๋อ no no ไม่ได้เกิดขึ้นค่ะเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของเรานั้น
ครับ
ท่านทรงพระปรีชาสามารถค่ะเจ้าพี่ท่านส่งพระธรรมรงค์มาให้กับเจ้าหญิงของทางเมืองเหนือพระเจ้าดารารัศมีนะคะอัญเชิญให้ไปเป็นพระมเหสีของพระองค์แล้วหลังจากนั้นดินแดนล้านนากับดินแดนสยามก็เลยมารวมกัน
ก็เลยดองกันก็เลยกลายเป็นประเทศสยามขึ้นมา
เป็นประเทศสยามจนบัดนี้ค่ะ
โอ้โห
อืมนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีศิลปวัฒนธรรมพม่าเนี่ยอยู่ในดินแดนล้านนาและนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะเจ้าพี่ขาเป็นจำลองมาจากพระราชวังแมนเดเลย์ซึ่งเป็นพระราชวังที่สวยที่สุดในพม่าแต่ตอนนี้ไฟไหม้ไปหมดแล้วที่เห็นอยู่ในพม่าทุกวันนี้นี่คือสร้างมาใหม่แต่ว่า
อ๋อสร้างมาใหม่แต่นี่ก็ถูกจำลองมาเหมือนกัน
ถูกจำลองมาเหมือนกันนะคะใกล้เคียงสวยงามไหมคะรายละเอียดนะการแกะสลักทุกๆอย่างเลย
สวยงามมากจริงๆ
handmade by Thai people
ถึงบอกว่าใช้ ถึงพันคนนะ
พันคนค่ะสามปีค่ะกว่าจะได้ออกมาขนาดนี
สามปี ละเอียดจริงๆท่านผู้ชมครับอยากจะบอกว่ามันสวยมากจริงๆนะครับงานแต่ละอย่างที่เขาทำในงานแกะสลัก
้
มันละเอียดมากอ่ะเมืองไทยก็มีนะคือไม่ต้องไปถึงพม่า
ใช่ค่ะเจ้าพี่ค่ะไม่ต้องไปถึงพม่าเลย
ฮะ
มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยมีพระราชวังที่สวยที่สุดของพม่าเนี่ยจำลองให้ได้ดูกันอยู่แล้วในเมืองไทยเนาะแล้วก็เป็นฝีมือคนไทยหมดเลยที่เห็นอยู่นี้
อืม ฮะ สนุกมากอ่ะท่านผู้ชมแบบว่าได้ความรู้มากๆใช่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 เหมือนเราได้ย้อนอดีตกันเนาะเออก็ถามหน่อยเออรายการกำไรมั้งไหม
มีแบบ ได้ย้อน คุณพี่อย่าคิดค่าตัวละกัน
อะไร เต็มทุกอย่างเหลือเกิน
แอบทุเรศ
อ่ะอ่ะน้องฝังฝังช่วยพาพี่ไปดูหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจ
อ่ะได้ค่ะเดี๋ยวฝังฝังจะพาเจ้าพี่ไปเดินดูต่อนะคะเจ้าพี่ของฝังร้อนแล้ว
พระเจ้า อ่าอยู่นี่ครับอยู่นี่ สักครู่นะครับ
ให้มันเร็วหน่อยสิโอ๊ยเหงื่อออก
ได้ได้ได้ครับตกลงนี้เจ้าพ่อพี่ส่งให้น้องมาดูแลพี่หรือพี่ดูแลน้องเอ่ย
ไม่รู้ละมันไม่สำคัญอีกต่อไปเพคะ
อ๋อระวังแดดนะครับ
ไม่ไหว
เรื่องราวความรักระหว่างเจ้านางฝังฝางกับเจ้าพิษณุจะลงเอยอย่างไร ติดตามได้ในรายการว้าวแหวนแหวนสัปดาห์หน้าค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าอาณาจักรล้านนาเคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์สาม ข้อความละ สาม บาท สำหรับผู้ที่ตอบถูกเป็น สาม ท่านแรก จะได้รับบัตรรับประทานอาหารที่โมโม่คาเฟ่โรงแรมคอร์ทยาร์ดบายมาริออทแบงคอกสำหรับ สอง ท่านค่ะ
เดิน
นี่ครับที่กำลังจะทำปุ๊บปุ๊บ
เบาๆ เอ่ม
อะไรครับ
เดี๋ยวน้องถือร่มให้ก็ได้นะ
เอาเงียบเลย
นะคะ
มุกเงียบเลยอะชักดาบผมอุตส่าห์จะเล่นเงียบเลยน้องไม่รู้เรื่อง
เออ
<laughs> ปัญหาตรงนี้นี่แหละ